กระผมเป็นนักธุรกิจ หลังจากร่วมปฏิบัติธรรมปีที่แล้วกระผมนั่งกำหนดลมหายใจทุกวัน จับลมอยู่ทุกวันกระทั่งวันหนึ่งสติคอยจับ ความคิด และอิริยาบถทุกๆอย่างตลอดเวลา หากเป็นแบบนี้ตลอดไป คลิก เขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ และวิสัยทัศน์คงไม่มีที่จะ แพลน การขายในรูปแบบต่างๆด้วยความเคารพอย่างสูงญาติธรรมอำเภอห้วยผึ้งกาฬสินธุ์ อันนี้เป็นสภาพ สติสัมปชัญญะเป็นสภาพทางปัญญาที่เรียกว่าปัญญาวิมุตติ แต่ก็กำเริบ ทำไปเล่นไปนะบางคนทำไปทำไปมันรู้ทันหมดเลย การเคลื่อนการไหวของกายความนึกคิดของจิตรู้ทันล็อกเป๊ะเฉย ตรงนี้ถ้าไปค้าไปขายก็ไม่มี plan อย่างว่าไม่มีโปรเจกต์ไม่มีโครงการอะไรช่วงนี้ว่าง แต่อย่าไปกลัว อย่าไปกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตลอดนั้นเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเป็นได้จิตจะหลุดพ้นยะถาวิมุตตังจิตตัง แต่มันจะกลับคืนมาอีก พอมัน กลับคืนมาใหม่คิดดีกว่าเก่าคิดละเอียดกว่าเก่า planning นี่จะ ยิ่งไปกว่าเก่าอีกยิ่งละเอียดกว่าเก่าอีก เพราะฉะนั้นนี่เป็นโยมนะเนี่ยเป็นโยมธรรมก็พบเนี่ย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอริยังโขปนะอหังพัมมเน โลกุตรังธัมมังปูริสัสสะสัทธนังปัญญะเปมิ เรากล่าวว่าอริยธรรมโลกุตระธรรมอันประเสริฐนี้เป็นทรัพย์ของคนทั่วไปอันพึงมีอยู่ ไม่ใช่เป็นแต่ของนักบวชของชาวบ้านก็เป็นอันนี้เป็นสภาพทางปัญญา พระอรหันต์บางองค์เนี่ยเป็นพระอรหันต์ไม่มีตาทิพย์ไม่มีหูทิพย์ไม่เห็นอะไร แต่มันเป็นชนิดนี้ ถ้ามันขยายอย่างนี้ออกไปออกไปเป็นสมุจเฉทะ วันนั้นก็เป็นสุขวิปัสสกะ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่อง plan เรื่องอะไรเลย มันหมดความห่วงในเรื่องนั้นเอาเงินอีก 80,000 ล้านมาให้มันไม่ได้สนใจ อยู่เหนือเป็นอยู่เหนือตายอยู่เหนือรวยอยู่เหนือจน ไม่มีอัตตาไม่มีอนัตตาไม่มีความเจริญไม่มีความเสื่อม วุฒิปริหาริงวีตวัตโต ล่วงเลยความเจริญและความเสื่อม ล่วงเลยทั้งความยึดถือและความปล่อยวาง อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆหรอกโยมเอ้ย เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าโอ้อย่างนี้มีอย่างที่ท่านว่าเนี่ย แต่มันจะเป็นไม่นานดอกคนธรรมดากำลังไม่มากอีกหน่อยมันจะกลับคืน แต่เมื่อมันกลับคืนกำเริบมานี่ถ้าคิดอย่างโลกิยะจิต เรียกว่า เป็นโลกิยะกุศลจิต พูดภาษาอภิธรรมหน่อย จิตที่เป็นโลกิยะแต่มันเป็นกุศลคิดแต่ในทางดีๆไม่เบียดเบียนใคร จะคิดลึก จะคิดละเอียดจะคิดเพื่อประโยชน์ ดีกว่าเก่าอีกพวก planning ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น trick หรือจะเป็น plan เป็น project อะไรต่างๆนี่จะเก่งกว่าเก่าอีก เอาผ่านไปนะ